สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมเป้เช่นเคย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งใน accessory หรือว่าเครื่องประดับที่อยู่คู่กับคุณผู้ชายมาเนิ่นนานแล้วนะ เป็นร้อยกว่าปีแล้ว นั่นก็คือ นาฬิกานั่นเองนะครับ แต่ว่าทำไมต้องเป็นนาฬิกาวินเทจและทำไมต้องเป็นนาฬิกา Seiko ที่เป็นแบบควอตซ์หรือว่าเป็นนาฬิกาใส่ถ่านด้วย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปหาคำตอบกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่า accessory หรือว่าเครื่องประดับกันก่อนนะว่ามันคืออะไรคำว่า accessory เนี่ยก็คือเครื่องประดับถูกไหมคำว่าเครื่องประดับเมื่อเทียบกับคำว่าเครื่องแต่งกายแล้วเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะเครื่องแต่งกายเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ให้ครบก่อนที่จะออกจากบ้านได้นะก็อย่างเช่น เราใส่เสื้อ เราใส่กางเกง เราใส่รองเท้าถูกไหมแต่ว่าทีเนี้ยนอกเหนือจากสิ่งที่เราจำเป็นต้องใส่แล้วอะมันจะถูกไปจัดเข้าไปอยู่ในหมวดของคำว่าเครื่องประดับ นี่แหละก็เลยเป็นเสน่ห์ของเครื่องประดับอย่างหนึ่งถ้าเรามาตีความกันเรื่องเฉพาะความหมายของมันก่อนนะในเมื่อเราสามารถเลือกที่จะใส่หรือว่าเลือกที่จะไม่ใส่เครื่องประดับอันนี้ได้ การตัดสินใจของเราในการเลือกเครื่องประดับชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแหวนนาฬิกากำไลสร้อยคอ อะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาเราไม่มีขอบเขตในการจะเลือกเครื่องประดับชิ้นใดชิ้นหนึ่งมาใส่ในร่างกายเราถูกไหมเราจะเลือกอะไรก็ได้มาใส่ ไม่ว่าจะเป็นสีแบบไหน เป็นวัสดุแบบไหน หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับประเภทใดก็ตาม เราสามารถเลือกที่จะใส่หรือไม่ใส่ หรือว่าเอามาผสม mix กับลุคของเรายังไงก็ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใส่ออกไปจากบ้านทุกครั้งใช่ไหม ดังนั้นเครื่องประดับจึงเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่สามารถช่วยในการสร้าง หรือว่า shape personal style ของเราเนี่ยได้ดีมากเลยคำว่า personal style เนี่ยถ้าเราเจาะลึกลงไปอีกสักระดับหนึ่งเนี่ยมันคือสิ่งที่คนเห็นจนคนสามารถ relate ลุคบางอย่างเข้ากับตัวของเราได้อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่ชอบใส่แจ็คเก็ตสีเบอร์กันดี้เข้ากับกางเกงยีนอย่างเงี้ยถ้าเราใส่ลุคอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คนก็จะเริ่มจำได้ว่าอ๋อไอเนี่ยมันชอบสีเบอร์กันดี้กับกางเกงยีนสองสี หรือว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบใส่สร้อยคอ สมมติเป็นสร้อยคอทองเส้นใหญ่เลย ถ้าเราใส่ไปเรื่อยๆ ใส่เป็นประจำหยิบมันมาใส่อยู่เป็นครั้งคราวแล้วแต่โอกาส แต่ว่าใส่มีความต่อเนื่องในการใส่อย่างเงี้ยคนก็จะเริ่มคุ้นชินกับลุคนั้นๆ ที่เรานำ accessory หรือว่าเครื่องแต่งกายมาประกอบขึ้นมาเป็นลุคของเราเนี่ยทำให้สิ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในบ่อเกิดของการสร้าง personal style ได้ดีนะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงนาฬิกา Seiko Vintage Quartz เนี่ยผมต้องขออนุญาต reference ใช้ตัวเองเป็นที่ตั้งกันก่อนนะว่าทำไมผมถึงอยากจะเอานาฬิกาตัวนี้มานำเสนอ ก็หลังจากตั้งแต่ผมเริ่มเข้าวงการ sartorial หรือว่า Classic Menswear เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มจากการค่อยๆหาแจ็คเก็ตมาเก็บใช่ไหมหากางเกงมาเก็บ หาสูทมาเก็บ หารองเท้าที่เหมาะสม ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มจากอะไรที่มันจะเป็น basic อย่างเช่นรองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าออกซฟอร์ดสีดำรองเท้าออกฟอร์ดสีน้ำตาล แจ็คเก็ตก็อาจจะเริ่มจากสี navy blue ใช่ไหมกางเกงก็อาจจะเริ่มจากผ้าวู สีเทา เทาเข้ม เทากลาง สี navy สีน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยพอเราเดินทางผ่านการตกตะกอนความคิดเริ่มมีคอลเลกชันเป็นแคปซูลของตู้เสื้อผ้าของเราในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มกลับมาคิดว่ามันมีปัจจัยอะไรอีกไหมนอกจากแจ็คเก็ตกางเกงรองเท้าที่จะสามารถช่วยในการบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเราเนี่ยได้มากขึ้นได้ชัดเจนขึ้น ดังนั้นพอผ่านจุดจุดหนึ่งมาแล้วเนี่ยผมก็เลยเริ่มที่จะตามหา accessory หรือว่าเครื่องประดับเพื่อช่วยในการสร้าง personal style ให้มันดีมากขึ้นนะฮะสิ่งแรกที่ผมนึกถึงเลยก็คือนาฬิกา ส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ชอบนาฬิกาอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือในตลาดนาฬิกาณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราต้องการนาฬิกาที่ดีไซน์ค่อนข้างจะวินเทจค่อนข้างคลาสสิกค่อนข้างเรียบ ขนาดไม่ค่อยใหญ่ เราก็จะพบว่ามีตัวเลือกให้เราเลือกตอนนี้ค่อนข้างน้อย โดยสไตล์ของนาฬิกาที่ผมอยากได้เนี่ยอย่างแรกจะมีอยู่ประมาณ 4 ปัจจัยหลักๆที่ผมอยากได้กับนาฬิกานะอย่างแรกก็คือเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มาก ส่วนตัวผมเป็นคนที่ข้อมือไม่ได้ใหญ่มากนะดังนั้นนาฬิกาที่ไซส์ค่อนข้างจะเหมาะกับผมก็คือ 31 มิลถึง 36 มิลไม่เกินนี้ นาฬิกาที่มีวางขายอยู่ในตลาดอ่ะส่วนใหญ่จะมีsizing ที่อยู่ประมาณสัก 38 หรือว่า 40 มิลขึ้นไปหมดเลยตั้งแต่ 38 มิลขึ้นหมดเลย ปัญหาของนาฬิกาที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับข้อมือของเราอ่ะก็คือพอใส่ปั๊บเนี่ยข้อมือมันจะดูเต็ม นาฬิกามันจะดูเต็มข้อมือมันดูแน่นมันดูล้น ซึ่งก็เป็นลุคที่ผมไม่ได้ต้องการ อันที่ 2 ก็คือผมอยากได้นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาสายหนัง ข้อที่ 3 ก็คือราคาต้องสมเหตุสมผล ส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ชอบนาฬิกาอยู่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากได้นาฬิกา iconic สายหนัง ขนาดไม่ค่อยใหญ่มาก จริงๆ ก็มีตัวเลือกหลากหลายเลย ที่เป็นวินเทจอย่างเช่น Jaeger-LeCoultre Reverso Cartier Tank Must D Cartier Omega Constellation หรือว่าจะเป็น Rolex Day-Date Rolex Datejust แต่ปัญหาเดียวเลยของนาฬิกาที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือราคามันค่อนข้างจะสูง งบประมาณที่จะต้องใช้ในการสร้างลุคของผมเนี่ยมันเยอะเกินไปหน่อย ก็คือเราต้องมีเงินแบบประมาณสัก100,000เพื่อไปโยนให้กับนาฬิกาสักเรือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออดังนั้นนาฬิกา iconic ทั้งหลายแหละที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยมันก็เลยยังไม่ตอบโจทย์ผมนะข้อ 4 นี่ก็คือ maintenance ไม่ค่อยเยอะหรือว่าไม่จุกจิก ในเมื่อเราต้องการ นาฬิกามาเพื่อเป็นตัวสร้างลุคในเคสนี้เราไม่ได้ซื้อนาฬิกามาเพื่อใช้ในการ investment หรือว่าในการลงทุน เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของการ maintenance ไม่สูง cost ไม่แพง ก็คือนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาใส่ถ่าน หรือว่า quartz นี่แหละ พอเราได้โจทย์ 4 ข้อนี้แล้ว ผมก็เลยเริ่มตามหานาฬิกาในฝันณตอนนั้นนะนาฬิกาในฝันที่สามารถตอบโจทย์ 4 ข้อนี้ได้ มีนาฬิกาวินเทจเจ้าไหนที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้บ้าง หลังจากที่ผมได้ Google หาข้อมูลนาฬิกาที่จะมาตอบโจทย์ 4 ข้อของผมได้เนี่ยมาสักพักหนึ่งนะผมก็ได้ไปเจอกับร้านใน Instagram เจ้าหนึ่งนะแกชื่อ Blue Ball เดี๋ยวผมจะแปะแนะนำไว้ให้ด้วย เรือนแรกก็เป็นเรือนที่ผมใส่อยู่นะเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อน เป็นเรือนนี้ Dimension ของหน้าปัดเนี่ย จะอยู่ประมาณ 31มิลลิเมตรเป็นนาฬิกาที่เอาจริงๆเป็นไซส์ที่สำหรับนาฬิกาผู้ชายแล้วเป็นไซส์ที่เราไม่สามารถหาได้ในปัจจุบันแล้วนะ หายากแทบจะไม่มีเลย ถ้าเป็นนาฬิกาผู้ชายเนี่ยไซส์หน้าปัดมันจะไปค่อนข้างจะใหญ่ ตั้งแต่แบบ 38 up เหมือนที่เราได้คุยกันไปในตอนแรกอะดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่ข้อมือไม่ได้ใหญ่มาก ข้อมือเล็ก ข้อมือคนเอเชีย หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบนาฬิกาขนาดใหญ่อยู่แล้วอะนาฬิกาวินเทจทั้งหลายอะตอบโจทย์มาก นะไซส์อยู่ประมาณสัก 31 มิล หน้าปัดเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเรียบ ไม่มีอะไรเลย นะหน้าปัดเนี่ยเป็นหน้าปัดเรียบๆสีหน้าปัดเป็นสีออก ivory มี metallic นิดหน่อย ตัวเลขเป็นตัวเลขแบบอาราบิก แล้วก็มี millisecond อยู่ข้างล่าง สิ่งที่ผมชอบของนาฬิกาที่มีดีไซน์เรียบ ก็คือมันมีความ timeless มันมีความคลาสสิก คือถึงจะเป็นนาฬิกาที่มาจากยุคตั้งแต่เมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้วอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่เก่านะ ไม่หวือหวา พิสูจน์ผ่านกาลเวลามาแล้วว่าดีไซน์อย่างเงี้ย คือ timeless ใส่ได้ตลอด ผมลืมบอกไปว่านาฬิกา 2 ลาย 2 ลายหลักๆของ Seiko ที่ผมแนะนำเนี่ยถ้าเป็น Seiko Vintage Quartz เนี่ย ตัวแรกก็คือ Seiko The League ก็คือตัวนี้แหละที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะฮะ Seiko The League เนี่ยมันจะมีลักษณะการดีไซน์นาฬิกาที่คล้ายคลึงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง Seiko The League เหมือนกัน ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาที่ ทรงกลมขนาดเล็ก ตัวเลขจะมีเป็นทั้งอาราบิก แล้วก็เป็นเลขโรมัน นะ อีกเรือนหนึ่งก็จะเป็นเรือนนี้ The League เหมือนกัน เป็นทรงกลม แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหลักเลขโรมันนะครับ แล้วก็detail ของหน้าปัดเนี่ยมันจะต่างไปนิดหน่อย 2 ตัวเนี้ยมันจะเป็น millisecond ใช่ไหมเป็นเข็มวิที่เป็น sub dial อยู่ข้างล่าง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเข็มวินาทีที่อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลย หรือว่าจะเป็น The League อีกตัวหนึ่ง The League ตัวนี้ก็จะคล้ายกับตัวเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะ แต่ว่าสีคนละสีกัน อันนี้สีทอง อันนี้สีเงิน ดีไซน์หน้าปัดก็จะแตกต่างกับตัวนี้นิดหน่อย ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดเรียบสี ivory ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นหน้าปัดสีออกเงินเงินเงาเงานิดนึง แล้วก็มี texture อยู่ข้างในหน้าปัดเป็นลาย guilloché เล็กๆอยู่นะฮะ นอกจากในเรื่องของดีไซน์แล้วเนี่ย ถ้าเรามาพูดถึงวัสดุในการใช้ในการทำนาฬิกาเนี่ย ถ้าเป็นนาฬิกาสีเงิน วัสดุของเขาเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือจะเป็น stainless steel ปกติใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างจะพิเศษ เพราะว่าตัว body ตัวเคสของเขาเนี่ยเป็นเงินนะครับ เป็นเงินทั้งก้อนเลย แต่ว่าเป็นเงินแบบ silver 850 ก็คือมีเงินอยู่ 85%ผสมกับโลหะอื่นอีก 15%นะ เนี่ยดูธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยเป็นนาฬิกาที่เป็นเคสเงินทั้งตัว ราคาตัวนี้ผมรู้สึกว่าจะได้มา 1,000 กว่าบาทเหมือนกัน 1,000 ต้นๆ ถ้าเป็นนาฬิกาที่เป็นทอง เป็นสีทองอย่างนี้ ตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็น body ที่เป็น stainless steel แต่ว่าเขาจะทำการชุบทอง หรือว่าวิธีที่เรียกว่า gold plate ลงไปนะครับ Seiko เนี่ยเขาจะเรียกวิธีการ gold plate ของเขาว่าเป็น SGP หรือว่า strong gold plate ก็คือเป็นการชุบทองหรือว่า gold plate ที่หนาอยู่ที่ประมาณสัก 20 ไมครอน ถือว่าสูงมากเลยนะเลขตัวเนี้ย ทำไมกัน ถ้าเราซื้อนาฬิกาในปัจจุบันนะที่เป็นสีทองอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเป็นนาฬิกาที่มีการชุบทอง หรือว่าเป็นวิธีการชุบแบบ gold plate ปกติแล้วใน standard ปัจจุบันนะการ gold plate ของนาฬิกาจะหนาอยู่สักไม่เกิน 8 ไมครอน แต่ในตัวเนี้ยที่เป็น Vintage Seiko เขาชุบ 20 ไมครอน แล้วทองที่มันหนาขึ้นเนี่ย มันมีผลดีอะไรยังไงบ้าง แน่นอนครับว่าทองยิ่งหนายิ่งดีถูกไหมฮะ มันทนการสึกหรอได้ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นหรือว่าเคยใช้นาฬิกาที่เป็น gold plate เราใช้ไปสักพักเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีตามมุมตามขอบร่อนออกแล้วเราจะเห็นวัสดุที่เป็นเคสนาฬิกาอยู่ด้านหลังที่เป็นสีเงินนะอย่างนั้นแหละเขาเรียกว่า gold plate ลอก ถ้าเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ชุบหนา อาการนี้จะเกิดขึ้นได้เร็วและเกิดขึ้นได้ง่าย ข้อที่ 2 คือนาฬิกาที่ gold plate ค่อนข้างจะหนาสัก 20 ไมครอนอย่างตัวเนี้ย เวลาเราเดินไปชน เราขยับมือไปชน หรือว่าไปขูดเป็นรอยขนแมวอะไรเงี้ยตามตัวนาฬิกาซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ลักษณะของการสึกของตัวพื้นผิวอ่ะมันจะให้ความรู้สึกที่เป็นทองมากกว่า เวลามันมีรอยขูดรอยขีดรอยขนแมวเนี่ยมันก็จะทำให้รอยลึกตรงเนี้ยลึกลงไปก็จริง แต่มันไม่ลึกถึงตัวเคสที่เป็น stainless steel มันก็ลึกอยู่ในชั้นของชั้นที่เป็น gold plate อยู่นะต่อมาก็เป็นอีกลายหนึ่งของ Seiko ที่เป็น Quartz Vintage นะ อีกลายหนึ่งที่ผมคิดว่าสามารถตอบโจทย์การแต่งตัวแบบสไตล์สายคลาสสิก menswear ได้ดีมากเลย ก็คือเป็นลายที่เรียกว่า Seiko Dolce นะ ทรงจะประมาณนี้ Seiko Dolce เนี่ย จริงๆแล้วในสมัยก่อนมันจะเป็นลายที่อยู่สูงกว่า Seiko The League ก็คือราคาขายของเขาในสมัยก่อนมันจะแพงกว่า Seiko The League อยู่ประมาณนึงเลย ซึ่งในปัจจุบันอะ Seiko Dolce ยังเป็นลายที่มีขายอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นลายที่มีขายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ชื่อเต็มๆของลาย Seiko Dolce เนี่ยก็คือ Seiko Dolce and Exceline จะเป็นลายของ Seiko Quartz ที่มีความเรียบมากกว่า หน้าปัดส่วนใหญ่ของ Seiko Dolce เนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดหลักชั่วโมงหรือว่าหลักนาทีเนี่ยมันจะเป็นขีด เป็นหลักที่เป็นแท่งเป็นขีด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 ไม่ได้ใช้เป็นตัวเลข ดีไซน์ของหน้าปัดมันจะดูไม่มีอะไรเลย ก็คือมีแค่เข็มชั่วโมง เข็มนาที เข็มวิ แล้วก็หลักชั่วโมง หลักนาทีทำให้ดีไซน์ของนาฬิกาที่มันมีความเรียบอย่างเงี้ย มันดูคลาสสิก มันดูใส่ง่าย มันดูเข้าไปกับลุคของเราที่มาแบบสาย sartorial คลาสสิกกันเนาะ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกัน คล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากหน้าปัดที่มันเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยม เส้นสายของนาฬิกาที่เป็น Seiko สี่เหลี่ยมเนี่ย มันก็จะมีความ วินเทจคลาสสิกเหมือนกัน แล้วแต่คนจะชอบ แล้วแต่เราจะชอบนะ ความยากอย่างหนึ่งของการเล่นนาฬิกา Seiko วินเทจเนี่ยก็คือนาฬิกาเขาอ่ะมันจะมีเวอร์ชันที่เป็น domestic มีเวอร์ชันที่เป็น special edition หรือว่าเป็นเวอร์ชันที่แบบผลิตมาน้อยๆอ่ะแต่มันก็ผลิตมาจริงๆอ่ะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการที่เราจะกลับไปซื้อนาฬิกาในยุคนั้นอ่ะแล้วเราต้องหา reference ว่ามันมีนาฬิกาอย่างนี้ขายจริงอยู่หรือเปล่าวะหรือว่าเป็นนาฬิกาย้อมนาฬิกาเขียนหน้าปัดใหม่อะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะสามารถเช็คกลับไปได้ยากมากเลย แต่ว่าเท่าที่ผมพบเจอมาส่วนใหญ่ที่เป็นนาฬิกา Seiko Quartz Vintage เนี่ยปัญหาเนี้ยจะไม่ค่อยเจอมากเท่ากับนาฬิกาที่เป็น Seiko แบบไขลานนะครับดังนั้นก็สบายใจได้ถ้าเจอนาฬิกาที่เราถูกใจก็อย่าลังเลเลยที่จะสอยนะฮะค่าตัวของนาฬิกาเหล่านี้อยู่ในช่วงราคาที่แบบหลักร้อยอ่ะ600 700ก็หาได้แล้ว จนไปถึงไม่เกิน 2-3 พันแล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ลาย แต่ลายที่ตอบโจทย์การแต่งตัวแบบคลาสสิก Sartorial Menswear แล้วเนี่ยผมคิดว่า Seiko The Lead กับ Seiko Dolce เนี่ย ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ในเมื่อนาฬิกาเป็น Seiko แล้วเป็นควอตเนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันทนหรือเปล่านาฬิกาที่แบบเก่าๆใส่ถ่าน เอามาใช้ต่อในปัจจุบันเนี่ยมันจะทนทานหรือว่าถ้าพังแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าเป็นนาฬิกาควอตหรือว่านาฬิกาใส่ถ่านของ Seiko ในยุคนั้นเนี่ยเขาได้ใช้กลไกหรือว่า movement ในเนี้ยเป็น movement ที่ค่อนข้างทนทานแล้วพิสูจน์ผ่านกาลเวลามาแล้วว่า คือมันทนอะแม่งโคตรทน ใช้ไปเถอะ เปลี่ยนถ่านทุกประมาณ 2-3 ปี เปลี่ยนครั้งหนึ่ง ที่เหลือเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย แต่โดยรวม maintenance ของนาฬิกาควอตซ์เนี่ยมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยถ้าเทียบกับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแบบไขลานหรือว่านาฬิกาออโต้ นอกเหนือจากนาฬิกา Seiko ควอตซ์ที่เราคุยกันแล้วเนี่ยเราจะสามารถเจอได้กับการสลักอะไรสักอย่างหนึ่งลงบนเคสฝาหลังของนาฬิกาอย่างเรือนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเทรนด์หรือเป็นเขาอะไรสักอย่างหนึ่งในสมัยก่อนนะครับถ้าสมมติว่าเป็นเคสที่แบบเราเป็นคนซื้อนาฬิกาให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะคนในสมัยนั้นเขาชอบที่จะสลักชื่อ สลักวันที่สลักปีสลักชื่อคนที่ให้หรือว่าคนรับอ่ะในเคสฝาหลังเนี้ยอย่างนาฬิกาเรือนเนี้ยนะอันนี้เป็น Seiko The League นะที่เขามีการแกะสลักฝาหลังไว้ตัวนี้เขาเป็นสลักเป็นภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า To Rodney from the Oakley Family 1991 นอกจากเรือนนี้ก็ยังมีอีกเรือนหนึ่งนะอันนี้เป็น Seiko Dolce ที่เขาสลักด้านหลังไว้อันนี้สลักเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยผมก็แปลไม่ออกหรอกผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่ว่าผมก็เอา Google มา Google Translate มาจิ้มแล้วก็ให้มันแปลภาษาให้นะมันเขียนไว้ว่าเป็นรางวัลดีเด่นสำหรับการเป็นพนักงานประจำตึ๊ดๆของบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละในสมัยก่อนนะครับสิ่งเหล่านี้ที่เป็นการสลักเคสฝาหลังเนี่ยที่มีการสลักชื่อสลักวันที่สลักที่มาสลักสาเหตุของการให้การที่เราเห็นข้อความสลักอะไรอย่างเงี้ยมันหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้มันเคยมีความหมายกับใครสักคนหนึ่งมาก่อนคนคนนี้เขาได้ใส่นาฬิกาเรือนนี้มาแล้วได้ผ่านกาลเวลาได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนั้นมาแล้วจนถึงวันเวลาที่แบบนาฬิกาเรือนนี้อาจจะ ไม่เป็นที่ต้องการสำหรับเขาอีกต่อไปไม่ว่าสาเหตุใดก็ตามนะจนมันตกมาถึงมือของคนใช้คนต่อไปอันดับ2อันดับ3อันดับ4แต่สิ่งที่เขาสลักไว้ข้างหลังอ่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีประวัตินะมันมีเจ้าของมันเคยมีที่มาอย่างเงี้ยมาก่อนซึ่งก็เป็น story อย่างหนึ่งที่น่าหลงใหล สำหรับนาฬิกาวินเทจมากเลยสำหรับผมนะครับเพื่อนๆพอฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าอยากได้นะผมมี2ร้านมาป้ายยาที่ผมเคยซื้อหรือว่าเคยติดตามเข้ามานะฮะที่มีส่วนใหญ่เขาจะมีสภาพที่ค่อนข้างจะดีคนขายเป็นคนขายที่เชื่อถือได้ส่งของเร็วคุยง่ายเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ซื้อกับเขามาแล้วนะทั้งสองเจ้านี้เลยเจ้าแรกที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยเป็นเพจใน Instagram นะก็ใช้ชื่อว่า Blue Ball Blue Ball B L U B A L L นะครับเพจนี้เขาจะขายนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแบบวินเทจเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบเลยทั้ง Citizen Seiko Alba มันจะมี Seiko Quartz Vintage ปะปนมาอยู่เรื่อยๆ แล้วส่วนใหญ่ก็สภาพจะค่อนข้างดี ที่ผมชอบเพจของเขาอ่ะก็คือถ้าเป็นนาฬิกาที่มีตำหนิตรงไหน หรือว่าสภาพตรงไหนไม่สมบูรณ์อ่ะแกจะมีการ mark การบอกไว้หมดเลย ถ้าเราลองทักไปถามแกเกี่ยวกับนาฬิกาตรงนั้นนะฮะอีกเพจหนึ่งที่ผมแนะนำนะเป็นเพจใน Instagram เป็นพ่อค้าเหมือนกัน เพจเนี้ยตรงสายมากตรงสายแล้วมากคือเข้าไปรับรองเสียตังค์แน่นอนอ่ะเชื่อผม อย่างแรกคือแกลง Vintage Seiko Quartz บ่อยมาก แกมีของเยอะมาก Inventory แกนี่มีเพียบเลย สภาพส่วนใหญ่ดีๆทั้งนั้นนะ สภาพกริบเลย มีแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองอะถ้าเทียบกับอายุของนาฬิกาส่วนใหญ่ที่แบบ 20-30 ปีขึ้นไปเป็นของวินเทจแล้วนะ ในเรื่องของสายนาฬิกาที่เป็นสายหนังเนี่ย คือถ้าสมมติว่าเราซื้อมาจากเพจของเขาแล้วเราไม่ชอบ เราก็สามารถหาสายหนังที่ ขนาดความกว้างของ Lug ตรงเนี้ยเท่ากันมาใส่แทนได้หมดเลยนะราคาของสายหนังที่ไซส์ประมาณสัก 16 ถึง 18 มิลเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณสัก 600 700 200 ก็มีแล้วแต่เราจะเลือกส่วนใหญ่สายหนังที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะมากับไอตัว buckle นี่อยู่แล้วแค่เลือกให้สี buckle มันตรงกับสีเคสนี่ก็พอนะครับดังนั้นนี่ก็เลยเป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำไมนาฬิกา Vintage Seiko Quartz จึงตอบโจทย์สำหรับการแต่งตัวในสไตล์คลาสสิก sartorial Menswear นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ